เมื่อกี้ครูก็ได้ให้นักเรียนดูภาพไปแล้วเกี่ยวกับสำนวนนะคะ นักเรียนก็ตอบได้ว่าสำนวนนี้หมายความว่าอย่างไรนะคะ แล้วต่อไปเราก็มาดูความหมายของสำนวนนะคะ ว่าสำนวนไทยมีความหมายว่าอย่างไรนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนจดไปด้วยนะคะ
ค่ะ
ใครตอบครูได้บ้างคะว่าความหมายของสำนวนหมายความว่าอย่างไร
สำนวนคือ
ความหมายของสำนวนหมายความว่าอย่างไรคะ
การนำถ้อยคำหรือว่าเป็นถ้อยคำหรือว่าเป็นประโยคเนี่ยมาใช้เพื่อการเปรียบเทียบอย่างใดอย่างหนึ่งการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง
เป็นถ้อยคำที่ไม่ได้
กล่าวตรงไปตรงมา
กล่าวตรงไปตรงมานะคะ ลองยกตัวอย่างดูสิคะว่า ข้อความไหนบ้างที่เรามีการเปรียบเทียบ เกี่ยวกับสำนวนนะคะ
เช่น
เช่นอะไรบ้าง
สำนวนเช่น ให้ยกตัวอย่างสำนวนเนี่ยนะครู
ค่ะยกตัวอย่างสำนวน
ขี่ช้างจับตั๊กแตนค่ะ เข็นครกขึ้นภูเขา
ขี่ช้างจับตั๊กแตนหมายความว่าอย่างไรคะ
ลงทุ
ลงทุนทำ
นใหญ่ค่ะลงทุนมากแต่ว่าผลที่ได้มาน้อย
ผลได้น้อย แล้วอะไรอีก
ชี้โพรงให้กระรอก
ชี้โพรงให้กระรอกหมายความว่า
ชี้โพรงให้กระรอกหมายถึงว่า ยังไงอะ ชี้ช่องทางเปิดทางให้
ช่องทางให้กับ โจรหรือว่าคนไม่ดี
โจรไม่
นะคะ ต่อไปก็มาดูความสำคัญของสำนวนนะคะ นักเรียนคิดว่าความสำคัญของสำนวนนี้เป็นอย่างไรคะ มีอะไรบ้าง
สำนวนความสำคัญก็คือการ
ใช้ในการสื่อสารได้ไหมคะได้
ได้ ค่ะ
ค่ะ ใช้ในการสื่อสารนะคะ
ใช้เพื่อเป็นสอนแง่คิดอะไรก็ได้
ใช้สอนคุณธรรมจริยธรรม
เดี๋ยวใช้ในการสื่อสารในที่นี้ แทนที่ว่าเราจะไปอธิบายให้เพื่อนฟังเป็นประโยคยาวๆนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเรามาใช้สำนวนเนี่ย จะทำให้เพื่อนมีความเข้าใจมากกว่าที่เราจะไปอธิบายให้เพื่อนฟังนะคะ
ค่ะ
อันที่สองนะคะ
ใช้
แสดงวัฒนธรรมความเชื่ออย่างเช่นอะไรบ้างความเชื่อ มีอะไรบ้างคะ ความเชื่อที่เกี่ยวกับสำนวนนะคะ
ความเชื่อนะคะครู
ความเชื่อหรือว่าค่านิยมก็ได้นะคะ ค่านิยมของคนไทยอะค่ะ มีอะไรบ้าง
ครูยกตัวอย่างให้ดูหน่อยสิคะ
อย่างเช่นความเชื่อก็คืออดเปรี้ยวไว้กินหวาน
อ๋อ
เข้าตามตรอกออกตามประตู
ออกตามประตู อดเปรี้ยวไว้กินหวานนักเรียนเข้าใจไหม
ว่า
ค่ะอืม
มีความหมายคล้ายกันกับเข้าตามตรอกออกตามประตูค่ะ
ก็หมายถึงพูดถึงผู้หญิงผู้ชายถ้าเกิดจะรักกันก็ควรจะให้เหมือนว่าแต่งงานก่อนอะไรก่อนที่
มี
ก่อนที่จะมี
จะ
ต้องทำตามประเพณีก่อนนะคะ
อะไรกัน
ค่ะ
ต่อไปก็อันที่สาม ของความสำคัญนะคะก็คือใช้แสดงภูมิรู้ของคนก็คือว่าเป็นการวิเคราะห์หรือว่าตีความแสดงภูมิรู้ในที่นี้ก็คือในท้องถิ่นนั้นๆคนนั้นจะแสดงภูมิรู้ของตัวเองออกมาว่าเราก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องสำนวนด้วยแล้วเราก็จะสามารถพูดเป็นสำนวนได้นะคะ
ค่ะ
ไม่